ท่ามกลางแผ่นดินโบราณของอินเดีย มีสถานที่หนึ่งที่กาลเวลาไม่อาจลบเลือน ที่ราบสูงเดคคานคือหัวใจของอารยธรรมและศรัทธาในยุคพุทธโบราณ ณ หุบเขาแม่น้ำวาคูรา ถ้ำอชันตาถูกสลักขึ้นด้วยศรัทธา ภายนอกดูเรียบง่าย แต่ภายในซ่อนโลกแห่งศรัทธาและปัญญา จิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องราวพระชาติของพระพุทธเจ้าอย่างวิจิตร พระพุทธรูปในท่ามุทราแห่งความสงบ สะท้อนแก่นแท้ของการตรัสรู้ ถ้ำอชันตาเคยเป็นศูนย์กลางของการศึกษาและการปฏิบัติธรรม เมื่อศาสนาเปลี่ยนไปถ้ำเหล่านี้ก็ถูกลืมเลือนนานนับศตวรรษ วันนี้ถ้ำอชันตายังคงเป็นพยานแห่งศรัทธา ศิลปะและปัญญาของมนุษยชาติ
สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยอยากทำสารคดีแต่ไม่เคยไปเที่ยวที่นั่น และถ้าหากจะเอาภาพของคนที่เคยไปแล้ว เราก็อาจจะต้องไปเอาในสต็อกซึ่งต้องเสียเงินอีก แต่ว่าเราอยากจะเล่าเรื่องที่เป็นสารคดีประกอบกับภาพเท่านั้นเองนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆอยากทำตอนนี้มีวิธีในการที่จะใช้ AI และใช้ได้ฟรีๆนะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย ตอนนี้นะครับผมมี 3 เรื่องที่จะไปขอร้อง ChatGPT เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่ 1 นะครับ ไม่ต้องจด เพราะว่าผมได้ใส่ไว้ในลิงก์ใน description แล้วนะครับ ไปเรื่องที่เราจะขอร้องเรื่องที่ 1 เลย นี่ครับ ฉันต้องการสร้างเรื่องถ้ำอจันตาเป็นสารคดี ความยาว 1 นาที ช่วยสร้าง Image Prompt เริ่มจากแผนที่แบบโบราณ มี text style โบราณบอกชื่อสถานที่ภาษาอังกฤษนะครับ และแบ่งเป็นซีนความยาวซีนละ 6 วินาที ให้มีบทบรรยายภาษาไทยในแต่ละซีนด้วย ChatGPT ทำมาให้ 10 ซีนนะครับ ผมก็จะคัดลอกเอาไว้แล้วก็บอกว่าเป็น Image Prompt นะครับ ต่อไปคำขอที่ 2 นะครับ เป็น Video Prompt ตรงนี้นะครับผมจะเพิ่มไปด้วยว่าให้มี Camera Prompt ในแบบฮอลลีวูดในทุกซีนด้วยนะครับ จากนั้นก็ Copy คำขอร้องที่ 2 ไปให้ ChatGPT นะครับ หน้าต่างเดิมที่เราขอ Image Prompt กับ ChatGPT ในตอนแรกนะครับ นี่คือคำขอร้องที่ 2 นะ คือผมบอกว่าจากนั้นจากการสร้าง Image Prompt นะครับในตอนแรก ให้สร้างวิดีโอ prompt สำหรับซีนนั้นๆ ในวิดีโอ prompt ถ้าหากว่ามีซีนใดๆ กล่าวถึงแผนที่ และบนแผนที่นั้น ต้องมีสิ่งก่อสร้าง ให้ prompt การสร้างสิ่งก่อสร้างนั้นแบบ miniature แสดงการเกิดขึ้นของการก่อสร้างจนเสร็จ หากว่าซีนใดๆ กล่าวถึงแผนที่ แต่ไม่ต้องมีการก่อสร้าง ให้สร้างเทคภาษาอังกฤษ ระบุชื่อสถานที่นั้น โดยให้เท็กซ์มีความสอดคล้องกับสไตล์และตัวอักษรของแผนที่ add มุมกล้องแบบฮอลลีวูดในแต่ละซีนด้วย นี่ครับ ChatGPT ก็ gen ออกมา 10 ซีนเป็นวิดีโอ prompt นะครับ เราก็ Copy ไปเก็บแยกเอาไว้ ต่อไปคำขอที่ 3 นะครับ นั่นก็คือการให้สร้าง JSON Script ซึ่งคำขอก็คือให้สร้าง JSON Script ที่เหมาะสำหรับ Grok ทำให้มั่นใจว่า Grok ไม่สร้างซับไตเติลทำให้มั่นใจว่าทำตามหลักฟิสิกส์ แล้วก็ให้อ่านเสียงบรรยายเป็นผู้หญิง ซึ่งตรงนี้ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ ให้ออกมา gen แบบเนียนตาไม่แตก คือถ้าระยะไกลๆ รายละเอียดเยอะๆเนี่ย มันก็แตกอยู่ดีนะครับ เป็นแบบเป็นเม็ดๆนะ อันนี้ผมลองดูนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ 2 ข้อนี้ เราก็จะได้ JSON Script นะครับ 10 ซีน แล้วก็ Copy ไปวางไว้แยกว่าเป็น JSON Script นะครับ เรามาเริ่ม gen รูปกันนะครับ รูปแรกเราเป็นแผนที่ใช่ไหมครับ ในกรณีนี้ผมจะใช้ Google Earth นะครับ เพื่อเป็นแม่แบบของ แผนที่ของประเทศอินเดีย แล้วก็จะ mark จุดสีแดงนี้นะครับ ถ้ำอจันตา บริเวณนี้นะครับ แคปรูปไปครับ จากนั้นไปที่ Wix นะครับ Wix นี่คือ Wix ของ Google นะครับ Lab Google FX นะ ไม่ใช่ Wix AI นะครับ หลายคนสับสน ถ้า Wix ของ Google เนี่ยใช้ฟรีนะครับ เอาละครับ ผมจะอัปโหลดรูป นะครับจาก Google Earth ลงไป แล้วก็ใส่ Image Prompt Scene ที่ 1 นะครับ ผลที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ แผนที่เนี่ยมันไม่ใช่อินเดียเลย มันมียุโรปอยู่ด้านบนนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นแผนที่แอฟริกา วิธีการแก้ไขนะครับ เราก็ไปที่ ChatGPT แล้วก็เอา prompt ของซีน1นะครับ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็เขียนว่า please make sure it is India map not Africa จากนั้นนะครับเราก็นำ prompt ที่ได้จาก ChatGPT มาใส่ที่ Wix นะครับ ได้แล้วครับแผนที่ประเทศอินเดียนะ ตรงนี้ผมจะให้ Wix นะครับ zoom in เข้าไปอีกสักหน่อยการกดปุ่มที่ว่าปรับแต่งนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า zoom in เข้าไปที่ red dot ดาวน์โหลดรูปแล้วเราก็ไปที่ Grok ที่อยู่ในเบราว์เซอร์นะครับ กดปุ่มที่โปรไฟล์ของเรา กด setting แล้วเลือก behavior นะครับ ปุ่มนี้ แล้วให้ปิดปุ่มนะครับที่ enable automatic video generation นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ Grok gen รูปทันทีที่เราอัพรูปนะครับ เราจะได้ใส่ prompt ทัน ทีนี้นะครับเราก็ไปเอา prompt นะครับ ที่เป็น JSON script นะครับ โดยเราจะเอา prompt จากซีน1นะครับ ซีน1ทั้งหมดนี้ นะครับ Camera Light ไปจนถึง Narration นะครับ จนหมดวงเล็บนี้นะครับ แล้วก็ Control ข้างบน ก็คือทุกอย่างนะครับ ก่อนที่จะเข้าถึงซีน 1 นี่นะครับ แล้วก็ก๊อปรวมกับซีน 1 ไปเลยนะครับ จากนั้นไปที่ Grok อัพรูปแล้วก็ใส่ prompt ได้เลยครับ
ท่ามกลางแผ่นดินโบราณของอินเดีย มีสถานที่หนึ่งที่กาลเวลาไม่อาจลบเลือน
มาต่อซีน 2 เลยครับ ซีน 2 ก็มาที่ JSON prompt นะครับ แล้วก็ลบซีน 1 ออกไป เราก็จะได้ตัว Control นะครับที่นะครับต่อกับซีน 2 เลยนะครับ เราก็ Copy Control และซีน 2 ไปด้วยกันนะครับสำหรับภาพที่จะใช้ในช็อตนี้นะครับ ก็คือเฟรมสุดท้ายนะครับของคลิปที่ 1 ก็คือภาพนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำในคอมพิวเตอร์สามารถกดคัดลอกเฟรมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะอัปโหลดเฟรมสุดท้ายนะครับ จากนั้นก็ใส่ prompt ซีนที่ 2 นะครับ ซึ่งมากับ control นะ
ที่ราบสูงเดคคาน คือหัวใจของอารยธรรมและศรัทธาในยุคพุทธโบราณ
สำหรับซีนที่ 3 ก็process เดียวกันครับ ก็คือใช้เฟรมสุดท้ายของซีนที่ 2 ผมก็จะอัปโหลดซีนสุดท้ายของเฟรมที่ 2 ลงไปนะครับ แล้วก็ Copy Control แล้วก็ prompt ของซีนที่ 3 มาใส่นะครับ
ณ หุบเขาแม่น้ำวาคูรา ถ้ำอชันตาถูกสลักขึ้นด้วยศรัทธา
สำหรับซีนที่ 4 นะครับ ผมมาดูที่ Image Prompt ซึ่งมันก็จะไม่ใช่แผนที่แล้วนะครับ ผมก็จะเอา Image Prompt เนี่ยไปทำการปรับปรุง prompt นะครับ เพื่อให้ได้ prompt สำหรับ Image Prompt ที่ดีขึ้น เราก็ Copy Image Prompt ไปนะครับ แล้วไปที่ ChatGPT ผมจะสอนการปรับปรุง prompt ไปด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่คือ prompt เดิมของเรา เสร็จแล้วเราก็ใส่คาถาลงไปครับ ผมคิดว่าซีนที่ 4 เนี่ยมันจะต้องดูสมจริงหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ผมจะเขียนว่าช่วยขัดเกลา อันนี้เรียกได้ว่าเป็นคาถาเลยนะครับ ช่วยขัดเกลา Image Prompt ให้ Real Appearance Photo Realistic Cinematic 4K Ultra Detail เมื่อใดก็ตามที่เราต้องการให้เหมือนจริงนะครับ และนี่ก็คือ Image Prompt ใหม่นะครับ ที่ ChatGPT Gen ให้ผมก็จะ Copy ไป แล้วไปที่ Grok แล้วก็ไปที่ Image นะครับ แล้วก็ใส่ prompt นี้ลงไปเลย เอาละครับ เราได้ภาพประมาณนี้แล้วครับอ๋อเราลองไปเทียบกับของจริงดูไหมครับว่าเหมือนหรือเปล่า ผมเองก็ไม่เคยไปนะ แต่ผมเคยเห็นภาพอยู่ แต่มันก็นึกไม่ออกนะอ๋อนี่ของเทียบเนาะของจริงของจริง อันนี้ของจริงอ๋อของจริงก็จะสลักเข้าไปในหน้าผาประมาณนี้นะ ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ถามว่าเราใช้ภาพจริงได้ไหมได้ครับ แต่ภาพพวกนี้ เขาติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ ถ้าเกิดเราอยากได้ก็ต้อง ให้ค่าลิขสิทธิ์หรืออาจจะต้องไปขอเขานะครับ แต่ทีนี้เราก็ อาจจะยังไม่สะดวกเราก็ใช้ภาพ AI ไปก่อนเพื่อประกอบเรื่องเล่าเรานะครับ คือเราไม่ได้ยืนยันว่าภาพเราเนี่ยเป็นของจริงนะครับ คือเราประกอบการเล่าของเรา นะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆได้ไปเที่ยวมาแล้วไปถ่ายรูปมาแล้วนะครับ คราวนี้คนละเรื่องเลยนะครับ เราสามารถเอารูปมาทำสารคดีได้เลย โดยใช้ AI เป็นมุมกล้องนั่นเองนะครับ ครับ เรามาที่ JSON Prompt นะครับ แล้วก็ซีนที่ 4แล้วก็เอา control ด้านบนนะครับ เอาละครับสำหรับซีนอื่นๆนะครับ ก็จะใช้เทคนิควนไปวนมาอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดภาพเรายังไม่พอใจนะครับ เราก็ก๊อปเอา Image Prompt ไปใส่ไว้ ChatGPT แล้วเราก็บอก ChatGPT ว่าเราต้องการอะไรเช่นต้องการให้เรียวขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่คาถาที่ว่าไปนะครับ มันก็จะเรียวขึ้นนะครับ แล้วก็ไปใส่เอา Image Prompt ไปใส่ เพื่อ generate ภาพนะครับ จาก Grok หรือจะเป็น AI ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมก็แนะนำสาธิต AI ที่ให้ใช้ฟรีนะครับ Grok เขาให้ใช้ 20รู้สึกจะ 20 คลิปนะต่อวันนะครับ แล้วก็ถ้าหมดโควต้าก็ต้องรอพรุ่งนี้นะครับ ส่วนการแก้ไข prompt นะครับ ก็คือเรามีทั้ง Image Prompt ใช่ไหมครับ มีทั้ง Video Prompt และมีทั้ง JSON Prompt นะครับ คือเราสามารถที่จะเลือกแก้ตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่พอใจอย่างเช่น Video Prompt เราก็อาจจะ นำเฉพาะส่วนของ Video Prompt มาแล้ว Copy แล้วไปให้ ChatGPT แก้ให้นะครับ เราอยากได้แบบไหนเราก็ขอให้ ChatGPT ทำให้ แล้วเราก็เอากลับมาอาจจะแปลงเป็น JSON Prompt สำหรับ ซีนนั้นๆนะครับ แล้วเสร็จเราก็เอามาใส่ ก็จะต้องก๊อปนะครับสองส่วนก็คือ Control ที่ผมว่านะครับ เพราะส่วนที่เป็น Control เนี่ย จะมีหมดทุกอย่างเรื่องบรรยายเสียง music หรืออะไรต่างๆนะครับ จะให้มีหรือไม่มี แล้วเราก็มาต่อกับซีนที่เราต้องการนะครับ ครับ ทั้งหมดนะครับก็จะทำวนไปแบบนี้นะครับ ดังนั้นผมก็จะไม่แสดงวิธีการทำซีน 6 7 8 9 10 อะไรแล้วนะครับ เพราะว่าก็เหมือนกันนะครับ สำหรับ prompt ทั้งหมดนะครับ นั้นอยู่ในลิงก์ที่อยู่ใน description ของคลิปนี้แล้วนะครับ และหากชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาถามก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ LegendWhisker ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ